ปรากฏว่าเอาแอร์ขึ้นรถได้นะครับ แต่กระไดจะไปด้วยไม่ได้นะฮะ จะติดกันยังไงล่ะตอนนี้
ทิ้งไว้นี่เหรอพี่จ๊ะ
ทิ้งกระไดไว้นี่เอาแอร์ไปอย่างเดียว จะคาดการเวลาไว้เป๊ะนะครับ 10:45 เป็นเวลาเริ่มงานพอดี วันนี้มาติดแอร์ <coughs> ห้องพัก4ตัว เดี๋ยวตามชมกันครับ สภาพคนหมดนะ หมดเรี่ยวหมดแรง <laughs> อะไร อาจารย์นุ้ยยังคึกอยู่ ว้า พาทัวร์ดูผลงาน แต่ก่อนเคยอ่านแต่ศาลาคนเศร้า ดูศาลาคนหมด ปัจจะปัจจะปัจจี้ จุ๊จู เรียงเป็นหน้ากระดานเลยทีเดียว ฟู่